วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
อ๋อมีความยิ้มแย้ม น่าจะชิลๆกับ stage นี้ใช่
แหมเขาสนุก เขาสนุก สนุกสนานที่สุดเลยครับหน่วยนี้
ใช่ น่าจะเป็นของหวานของหน่วยซิลเลยนะคะการทดสอบอะไรแบบนี้
ครับผม แต่ผมว่าหน่วยซิลนี่ต้องรอดูที่สนามสองนะครับ
อื
อีกสักประมาณน่าจะอีกสักครึ่งชั่วโมง
ม
หน่วยซิลไปที่สนามสองหน่วยนี้เขาน่าจะชอบน้ำเป็นพิเศษ
อ่า
ของคู่กายเลยค่ะ
ครับ
เรียกว่าในพื้นที่อยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับเป็นพื้นที่
ใช่
คุ้นเคยนะครับ
เคยครับ
ครับเดี๋ยวมาดูหน่วยซิลยิงใน skill stage สนามหนึ่งกันว่า
เอ๊ะถ้าหน่วยซิล on stage สองนี่เดี๋ยวพี่ดีรบกวนสูบน้ำลงไปให้เต็มๆกว่านี้ได้ไหมคะ
โอ้เดี๋ยว
เพิ่มน้ำได้ไหมครับตอนนี้
อย่าให้ตกเลยเดี๋ยวครับตอนนี้ <laughs> น่ากลัวมาก เพราะดูจากท้องฟ้าแล้วก็ตอนบ่ายมีโอกาสนะครับ
อืม
อาจจะ
แล้วถ้าตอนบ่ายฝนตกนี่พี่ๆที่เข้าร่วมการทดสอบจะหยุดปฏิบัติการไหมคะ
ไม่หยุดครับ
ก็คือ the show must go on
ครับผมหน่วยปฏิบัติการพิเศษทำงานได้ทุกสภาพ
ทุกสถานการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับขึ้นชื่อว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ
ใช่ ทุกสภาพอากาศ
นะครับมาเริ่ม
อ่า
สิว่าเขายิงเร็วขนาดไหน โอ้โห
โหพี่ด
เหนียวแน่นี เปลี่ยนแม็กไหม เปลี่ยนแม็ก ครับมา โอ้โหเหลือแปดวิ
โหพี่ดีเหลือแปดวินาทีใช้ไปเพียง
โอ้โหเหลือแปดวินาทีสิบเจ็ด
สิบ
สิบเจ็ดถึงสิบแปดวินาที มีพลาดนิดหน่อยแต่เห็นว่าซ่อมคิดว่าครบนะครับ
ใช่